โอเค ตอนนี้นะคะเปิ้ลเข้ามาในงานมอเตอร์โชว์แล้วกับอีกหนึ่งบูธที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือบูธ Mercedes Benz ซึ่งวันนี้นะคะเปิ้ลนัดกับน้องรูปหล่อ Digital Guide ที่จะให้ข้อมูล และก็รถไฮไลท์ในปีนี้ด้วย เราไม่อยากจะพลาดข้อมูลดีๆ ของบูธเบนซ์เขาเอาอะไรมาดูบ้าง เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันไปค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Mercedes-Benz นะคะ เปิ้ลก็พามาเจาะถึงว่าไฮไลท์ในบูธ Mercedes-Benz มีอะไรกันบ้าง แต่คนที่จะรู้ดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำกันเลยค่ะ กับน้อง Digital Guide แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อปัน Digital Guide จาก Mercedes Benz ครับ
แน่นอนว่าวันนี้พี่เปิ้ลมาที่บูธ Mercedes Benz ได้เจอน้องปันปันกันอีกแล้วสำหรับตำแหน่งนี้หน้าที่ Digital Guide ช่วยแนะนำไฮไลท์พิเศษของปีนี้ของมอเตอร์โชว์ปีนี้ให้ดูหน่อยค่ะว่า
ได้เลยครับ
มีอะไรกันบ้างอ่ะ
ด้วยความยินดีครับ
ค่ะ
กับที่อยู่กับเราตอนนี้นะครับผมด้านหลังของเรานะครับผมตอนนี้คันนี้คือ
ด้านหลังเลยค่ะ
The New นะครับผม C Class นะครับผมเป็น C220D นะครับผมเพิ่งเปิดตัวใหม่ใช่ครับผม
ว้าวมาก สวยเลย
ด้วย
อุ้ยด้านหน้านี่เปลี่ยนแปลงไปไหมกระจังหน้า
รถที่เราเห็น ใช่ครับผมอย่างแรกที่มันสังเกตได้ครับกระจังหน้าแบบใหม่ครับผมเป็น
ค่ะ
Star Pattern ก็คือเป็น 3D Star Pattern ซึ่งถ้าเกิดเรามามอง
เต็มเลยระยิบระยับเลยค่ะ
มันจะเป็นเหมือนโลโก้เบนซ์เลยครับพี่ก็คือเป็นดีไซน์ที่สะกดตามากๆเลยครับผม
อันนี้กล้องก็360องศา
อันนี้จะเป็นตัวน็อปตัวนี้จะไม่มีกล้องครับผมด้วยระบบนี้ใช
หรอมันเหมือนเป็นกล้องเลย่เนาะ
ใช่ผมอาจจะเป็นดีไซน์ของเขาครับผม
เอาดีไซน์ของเขาค่ะความพิเศษคันนี้ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับผม โดยคันนี้นะครับผมถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมด้วยความที่รถนะครับ dimension ของรถจะ
อืม
กว้างขึ้นยาวขึ้นนะครับผมทำให้รถก็ฐานล้อที่กว้างขึ้นนะครับผมทำให้ตัวเนี้ยมีพื้นที่ใช้สอยในห้องโดยสารที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมถึง 2เซนได้เลยแต่ว่าอีกอย่างนะครับผมอันนี้เป็นสำคัญเลยครับผมเขาใส่ตัวนี้มาครับผมเป็น
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน อ่ะแล้วอย่างอื่นล่ะ
power dome
โอ
เขาเรียกว่า power dome เพื่อที่ว่าเหมือนกับว่ารถอะดูสปอร์ตมากขึ้นดู
้ แล้วดูหรูหรามากเลยนะ
มีพลังใช่ครับผมดูมีพลังครับผมอันนี้เป็นได้
ค่ะ
DNA มาจากรุ่นพี่ตัว GT ตัวอะไรเงี้ยคือเป็นรถที่แบบว่าได้ดีกรีแบบสูงๆมาเลยครับใช่ว้าวครับ
ว้าว มากๆว้าวมากๆ ต้องมาดูไฮไลท์เลยนะคะอย่างอื่นล่ะคะ
ได้ครับผม
ไล่เรียงกันมาเลย
มาด้านนี้เลยครับผมต่อด้านต่อนะครับผมล้อก็จะเป็นล้อแบบสไตล์แบบ
ค่ะ
AMG Styling นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นล้อ
ว้าว
AMG นะครับที่ขนาด 19 นิ้วนะครับผม
โอ้
ซึ่งตัวนี้ก็
รองเท้าก็19 นิ้วเลยอะดูแกร่งมากเลยแกร่งมากสวยสวย
<laughs> สวยเลยครับผม
match กันนะ match กันได้ดีเลย
ใช่ครับผมเสริมกันสวยเลยครับผม
ด้านข้างนี่ก็เป็นริ้วบันไดข้างก็แบบว่าให้ความ shape แบบเข้ากันดีกับตัวรถเลย
ใช่ครับผมมีความแต่พอพูดถึงเส้นด้านข้างนะครับผมตัวนี้เส้นตรงด้านข้างตัว
ค่ะ
eye line ตรงนี้เขาก็ถูกวางเส้นใหม่ครับผม
ค่ะ
ทำให้ตัวรถเนี่ยดูเหมือนกับว่าโปร่งขึ้นดูใหญ่ขึ้นครับผมทำให้แบบว่าทั้งที่ไม่ได้สูญเสียพื้นที่หรือว่ากดลงลดลงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม ค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นโครเมียมล้อมประตูทั้ง 4ประตู
ใช่ครับผม ตัวนี้เหมือน S Class ย่อมๆเลยครับผมใช่
ทั้ง 4 ด้านเลย ว้าวสวยมากไปดูท้ายบั้นท้ายกันบ้างค่ะ
นี่ครับผมมาเลยครับ
สำหรับรถรุ่นนี้ C220D
ใช่ครับผม
ว้าวมาก ดีไซน์โค้งมนเข้ากันเป็นดิบเป็นดีเลยราคาค่าตัวเท่าไหร่คะ
ใช่ครับพี่
ก่อนไปดูข้างในกัน
ตอนนี้ราคายังไม่เปิดอย่างเป็นทางการนะครับใช่ยังมีเซอร์ไพรส์ยังอุบไว้ก่อนครับ
อุบไว้ก่อนแต่คุณก็มาชมโฉม
ใช่มาชมโฉม
ที่เป็น รถไฮไลท์ภายใน Mercedes-Benz
ใช่เป็นรถไฮไลท์ที่เปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทย
เปิดตัวครั้งแรกด้วย รีบมาดู รีบมาดู
ใช่ครับผม
โอเค อดใจไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวไปดูความกว้างขวางข้างในกันดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ ได้เลยครับ
โอเค ตอนนี้นะคะ เปิ้ลอยู่กันในห้องโดยสารของ Mercedes-Benz C220D ซึ่งด้านในซึ่งน้องปันปันบอกว่ากว้างขวางขึ้นยังไง อธิบายให้ฟังหน่อยมันว้าวมากเลย
ใช่ครับพี่เปิ้ลก็อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้แหละครับผมด้วยตัวการที่เขาปรับ
ค่ะ
dimension รถใหม่นะครับผมทำให้ด้านในเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นถึง2เซนติเมตรเลยนะครับผมซึ่ง2 เซนติเมตรเนี่ยในรถเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่
ว้าว
big step มากๆเลยนะครับนอกเหนือจากพื้นที่ใช้สอยที่มากกว่าเดิมนะครับผมแน่นอนครับเราเห็นหน้าจอตรงนี้โอ้โหความหรูหรา
สวยมาก ตรงนี้เป็น soft touch ด้วยไหม
ใช่ครับเป็น soft touch ครับเป็นหนังแบบ soft touch พรีเมียมมากๆครับ
ดีมาก เนี่ยได้เห็นกับตาครั้งแรก ช่องแอร์เขาแบบดูว้าวมาก
ใช่
เขายกมาเหมือนกับ S-Class เลยไหมคะ
ใช่ครับพี่ก็คือถ้าเกิดพี่สังเกตดูตอนนี้เหมือน S Class DNA แบบลาย S Class เลยแล้วเวลาสตาร์ทรถใช่มีแบบจะมี
พรีเมียมมาก
Ambient Light มีไฟด้วยนะครับผมใช่
มันมาอยู่ใน
C Class
C-Class แล้วว้าวมาก
ใช่
ๆ หน้าจอนี้ก็ขนาดใหญ่มาก ๆเลย
ใช่ครับผมที่จะพลาดไม่ได้ครับตรงหน้าจอตรงนี้ครับผมเป็นหน้าจอแบบระบบปฏิบัติการใหม่นะครับผมคือ
อ่ะ
MBUX 7 เวอร์ชัน2ครับรองรับเสียงภาษาไทยแล้ว
ค่ะ ว้าว
หน้าจอมีพื้นที่ใช้สอยกว้างถึง 12 นิ้วเลยครับผมก็คือ
มีเดียรองรับ Apple CarPlay
Apple CarPlay Android Auto รองรับหมดครับ
ได้หมดเลย
และพิเศษนะครับผมกับ คนที่ชอบ gadget นะครับผมมี Wireless Charge ด้วยครับผมใช่ด้านใน
นี่แล้วจะชาร์จยังไงเนี่ย
ก็คือสามารถตรงวางมือถือไว้ตรงนี้ได้เลยครับผมใช่จะเป็น Wireless Charge
อ๋อมี ช่อง wireless charge ด้วยสำหรับใครที่แบบมีมือถือที่รองรับในเรื่องของ
ใช่
charger ได้ก็ชาร์จได้เลย
ครับผม
ช่องใส่น้ำตรงนี้กล่องอะไรล่ะ โอ
ก็เป็นที่เก็บสัม้ภาระครับผมด้านในจะมีสายที่เสียบช่องชาร์จอยู่ครับ
พรีเมียมจริงๆค่ะทุกคน
พรีเมียมมากๆครับ
ตรงนี้เนี่ยการออกแบบเขาแบบว่าใส่ใจสวยงามมาก ๆ พวงมาลัยก็เป็นแบบ
ใช่แบบเป็นก้า
multifunction ปรับขึ้นลงได้กี่ระดับคะเนี่ย
ใช่ครับผม ปรับขึ้นลงใช่ครับผมเป็น auto
auto เนาะ นี่ไง auto ง่าย ๆ ด้วยค่ะ
ใช่ครับผม
ว้าว สวยต้องมาดูค่ะ เดี๋ยวเราไปลองนั่งที่ตอนหลังกันบ้างว่าสะดวกสบายหรือเปล่าค่ะไป โอเค ตอนนี้เปิ้ลและก็น้องปันปัน digital guide ของเราลองมานั่งเป็นผู้โดยสารตอนหลังกันบ้าง เนี่ย160นะ นั่งเหลือเยอะแยะเลย น้องปันสูงเท่าไหร่คะ
เป็นยังไง สูง174ครับผม
นั่งเนี่ยอันดับแรกสะดวกสบายล็อกตัวดีมากเลย แล้วเปลี่ยนแปลงด้านหลังมีอะไรบ้าง อุ้ยมีช่องแอร์ก็
ใช่ครับผม
ล้อกันมาเลยจากด้านหน้าสวยงามมากๆ
ใช่ครับคือ ความสะดวกสบายแน่นอนครับ Mercedes-Benz จัดเต็มและอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับความช่อง การพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้น2 เซนติเมตรรู้สึกนั่งเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ สบายขึ้นนะแล้วก็คือด้วยที่นั่งอ่ะคือ
สบายขึ้นใช่ไหมครับ
material ของเบนซ์เนี่ยเขาดีอยู่แล้วล่ะพื้นฐานเนาะ
ครับ
การนั่งเนี่ยรู้สึกว่ากระชับตัวแม้จะเป็นผู้โดยสารตอนหลังก็นั่งได้สบาย ก็เป็นผู้บริหารได้เลยนะอ้าวสมชายขับรถดีๆ
ใช่ครับ ได้ครับผม
อะไรอย่างนี้อ่ะ
แล้วนอกครับผมแล้วนอกเหนือจากตัวเบาะที่นั่งสบายนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของ Entertainment เรื่องลำโพงเรื่องสเตอริโอนะครับผมเขาก็มีลำโพง Burmester นะครับผมเป็น
โอ้
top line นะครับผม Burmester 15 ตัวนะครับผมเป็นระบบเสียงแบบ 3D Surround
เสียดายจังเลยเนาะเราเปิดไม่ได้เนาะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยว
ใช่ครับผมใช่
ไว้ใครที่อยากจะเห็นคันจริงก็มากันในงานได้เลยค่ะ
ครับ
ว้าวมากๆนี่ มีตัวเปิดไฟเยอะแยะมากมาย แต่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ยังมีอีกหนึ่งคันที่เป็นไฮไลท์เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ โอเคกับอีกหนึ่งคันค่ะ ที่เป็นไฮไลท์ของ Mercedes-Benz รูปหล่อดุดันด้านหลังเรา น้องปันปันแนะนำหน่อยคือ
ครับพี่เปิ้ลที่อยู่กับเราตรงนี้นะครับผมเป็น Mercedes-Benz AMG C43 รุ่น Special Edition ครับผม
ว้าวมากแล้วก็ได้ข่าวมาว่าผลิตจำนวนคันเนี่ยเท่าไหร่คะ
ใช่ครับผมตรงนี้พิเศษมากเพียงแค่120 คันเท่านั้นนะครับผม
120 คันห้ามพลาดที่ Mercedes-Benz นะอ่ะมาดูความเท่ดุดันของเขาหน่อยว่าพิเศษยังไงบ้างคะน้องปันปัน
ครับผม ได้ครับผมสิ่งแรกเลยนะครับผมที่เราจะพลาดไม่ได้เลยคือเราเดินมาสะดุดตาเลยครับสี เป็นสีด้านนะครับผมเป็นสีเป็น
สวยมาก
Manufacturer Selenite Grey Magno ครับผมเป็นสีพิเศษ
คือเป็นสีพิเศษเลยใช่ไหมคะสีสวยมากมากจริงๆ
ใช่ครับผมเป็นสีพิเศษ ใช่ครับผม ซึ่งใน
คือบางทีอ่ะเห็นในกล้องอ่ะไม่เท่ากับการที่เราได้มาสัมผัสหรือก็มามองเห็นด้วยตาของตัวเองนะคะ เท่มากๆเลยค่ะตรงไหนอีกคะที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วก็พิเศษมากๆเลยค่ะ
ได้ครับผมและนอกเหนือจากนั้นนะครับเราเดินมาทางนี้เลยครับผมสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตัวนี้พิเศษมากสำหรับรุ่นพิเศษตัวนี้นะครับ
ล้อสวยล้อสวย
ล้อสวยมากครับผมตัวนี้
ล้อสวยมากเนี่ย
ล้อเป็นลายพิเศษครับผมแล้วก็เป็นสีดำด้านใช่ครับพี่
สีแบบดำด้านเนาะใช่ไหม ขนาดล้อเท่าไหร่คะเนี่ย
เป็น19นิ้วครับตัวนี้ใช่ครับผมเป็นยาง MO นะครับผมก็เป็นยาง Special
ว้าวว้าวมาก แล้ว ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่าง
ตัวเครื่องยนต์ตัวระบบช่วงล่างยังเหมือนเดิมครับยังคงคอนเซปต์ความดุดันความแรงไว้ครับ
หล่อมากหล่อมาก
ใช่ครับผมตัวนี้ก็เป็นเครื่อง V6
แล้วก็หูช้างเป็นสีดำ
Bi-Turbo ใช่ครับผมในตัวนี้จะเป็น Night Package ครับผมก็คือทุกอย่างการเดินทุกอย่างจะเป็นสีดำหมดเลยครับผม
ใช่ทุกคนคะ
ใช่ขอบเขิบทุกอย่างเป็นสีดำใช
ขอบชายขอบนี่เป็นสีดำเขาดูดุขึ้นดูแบบเท่มาก
่ ดุดันครับ เท่ครับผม
ไล่เรียงมาถึงขอบนี้เลยหลังคานี่ก็เป็นแบบ
ใช่ Panoramic Sunroof ครับผม
ว้าวสีดำด้วย
ใช่ใช่ครับผม
เยี่ยมค่ะไล่เรียงมาต่อเลย
แล้วต่อเนาะ
รองเท้าเขาแบบ
ใช่
ดูเท่ดูแมทกันมากเลย
ระบบช่วงล่างก็เป็น AMG
ขอบตรงนี้ก็สีดำเนาะ
ใช่ครับผม Night Package จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยครับผม
ว้าว มือจับโครเมียมแล้วจะเดินไปไม่ถึงสักทีที่ท้ายรถมาดูท้ายรถกันต่อ
ใช่เหมือนกัน <laughs>
ว้าวมากโค้งมนเป็นสัดส่วนเพียง 120 คันสำหรับ Mercedes-Benz AMG C43
ใช่ครับผม C43 ครับผม
ว้าวอุ้ย
ซึ่งตัว นี้ครับผมครับ
สวยมากเท่มากท่านดูท่อเขาสิ
ครับผม ใช่ ตัวนี้ออกสีครับพี่เพื่อนออกสีแล้วโดยเขาก็จะเป็น
ว้าว
Night Package ก็คือจะเป็นเหมือนกับระบบเหมือนโครเมียมแต่สีดำครับผมก็คือแบบหล่อเท่ดุดัน
อ๋อ
diffuser มาเรียบร้อยครบ
อยากจะได้กุญแจแล้วก็สตาร์ทเลยอยากฟังเสียงท่อมันมากๆเลย
โอ้ตัวนี้พิเศษมากๆครับผมมีเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเดี๋ยวผมจะบอกฟีเจอร์พิเศษที่เกี่ยวกับท่อโดยเฉพาะเลยครับผม
ว้าวโอเคทุกคนคะ ด้วย AMG เนี่ย Mercedes AMG เนี่ยเข้ามาเนี่ยความฮึกเหิมในหัวใจดังตึกๆเลยอ่ะมาดูไฮไลท์พิเศษของด้านในที่น้องปันปันบอกว่าคืออะไรคะ
ได้ครับผม ไฮไลท์เมื่อกี้ที่เรามานะจากข้างในครับ ตรงนี้เลยครับพี่ก็คือเป็นปุ่มที่สามารถเป็น exhaust system ใช่
อ๋อนี่ไงมันเป็นรูปท่อเลยเป็นรูปท่อเลย
ใช่ก็คือเหมือนกับเป็นการปรับเสียงของความดังของท่อได้ ซึ่งในฟีเจอร์นี้ปกติจะอยู่ในรถที่ C63 ที่คันละเกือบเป็น 10 ล้านเลยครับผม
ว้าวอะ
ใช่เขาเอามาใส่ในคันนี้ครับผม
กุญแจอยู่ไหนคะ
พิเศษมากๆกุญแจอยู่ไหนอยากสตาร์ทฟังเสียงท่อใช่ไหมครับ
<laughs> อยากจะสตาร์ทแล้วก็ลองปรับโหมดเสียงท่อมากต้องบอกก่อนว่า
ใช่
Mercedes-Benz AMG เนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์พิเศษของเขาอยู่แล้ว
ครับ
เขาเพิ่มออปชันนี้มาอีกเนี่ย
โอ้โฮ
มันก็จะเพิ่มความฮึกเหิมตึกๆใน่ใจเรามาก
ใช ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่มีความเร้าใจมากขึ้นครับผม
โอ้สวยมากสวยจริงๆแล้ว
ใช่
material การเดินด้ายที่คอนโซลเนี่ยก็เป็นสีแดง
ๆเดินด้ายสีแดง ใช่ เป็นลเป็น
ช่องแอร์ดูสปอร์ตเหมาะสม
ครับ
match กันทุกอย่างเลยไม่มีที่ติพวงมาลัยก็เป็น multifunction ปรับอัต
ใช่ Multifunction
โนมัติตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไหนล่ะไหนล่ะ
เป็นแกนตรง ข้างๆนะครับ
โอเค
ไม่ใช่
โอเค
เดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ครับผม มาที่พวงมาลัยเมื่อกี้นะครับผม
ค่ะ
อีกหนึ่งอย่างที่เขาเพิ่มเข้ามาให้ตัวนี้เป็นพิเศษมากๆใน Special Edition ตัวนี้นะครับผม ก็คือเป็นตัว
ค่ะ
Dynamic Control 2 ตัวนี้ครับผม
โอ้ใช่จริงๆด้วยดูแปลกตา
ซึ่งเขาสามารถปรับโหมด ใช่เขาสามารถปรับโหมดในการขับขี่ได้ ทำให้เราเข้าถึงโหมดได้ง่ายๆในการขับขี่ครับผมตัว
โดยใช้มือเราสองข้าง
ใช่ ในการใช้มือเราครับผม
control ได้เลย
ซึ่งตัวนี้แอบบอกว่ามาจาก DNA มาจากรุ่นพี่ GT ที่คันเราเป็น 10 10 ล้านเลยครับผม ก็คือมาใส่คันนี้ให้หมดเลยครับผม
ว้าว ทำไมเบนซ์เขาทุ่มเทขนาดนี้แล้ว limited 120 คันต้องพูดว่า limited ได้ไหมเพราะผลิตมาเพียงแค่นี้
ใช่ครับผม
ใครที่แบบหัวใจรักความเร็วรักความสปอร์ตรักความดุดันต้องเป็นเจ้าของแล้ว <laughs> ทำยังไงดีโอ้สวยจริงๆอ่ะแล้วก็ภาพรวมด้านในการนั่งเบาะกระชับตัวเบาะนี่เหมือนรถซิ่งเลยนะ
เหมือน bucket ใช่ไหมครับ
อ๋อ
อุ้มไว้มันทำให้เราไม่โยนตัวในเวลาเข้าโค้งอะไรอย่างงี้ครับ
ใช่แล้วตอนหลังนั่งได้ไหมเนี่ยเด็กๆนั่งได้นะ
นั่งได้ครับ นั่งได้สบายอยู่
มีที่จุ car seat ด้วยแล้วก็มีตรงกลางก็สามารถวางแก้วสัมภาระได้
ใช่ครับ ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยดูดีหมดเลยทุกอย่างเลยค่ะอยากให้ทุกคนมาว้าวเหมือนที่เปิ้ลว้าวกันนะคะแล้วก็มาพูดคุยกับน้อง Digital Guide น้องปันปันของเราหรือท่านอื่นๆก็ได้นะคะนี่ก็คือความพิเศษของบูธ
ได้ครับ
Mercedes-Benz ค่ะอ่ะน้องปันปันฝากกับท่านผู้ชมเชิญชวนหน่อยว่า เรามีโปรโมชั่นแคมเปญแล้วก็รถหลากหลายรุ่นยังไงบ้างคะ นอกจากรถ MG แล้วมีโซลาร์ไฟฟ้าด้วย
ได้ครับผม ได้เลยครับผมก็ขอฝากนะครับผมสำหรับบูธ Mercedes-Benz ในงานปีนี้นะครับผมเรามีรถหลากหลายให้ท่านเลือกเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถตัว Special ที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับเป็น
สองคันเมื่อกี้ที่เราไปคุยกัน
ใช่เป็น C-Class 220D หรือไม่จะเป็นตัว Special Edition C43 นะครับเราก็ยังมีรถ Plug-in Hybrid ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น
เยอะมาก
C 300 C 300e นะครับผมหรือว่าจะใช่
แล้วก็รถที่เป็นไฟฟ้า 100% ก็มาโชว์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมเรายังมีรถไฟฟ้า 100% ครับคืออยากให้เข้ามาเยี่ยมชมกันครับผม
เยอะมาก เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมกับความหลากหลายรุ่นเยอะมากสำหรับ Mercedes-Benz และห้ามพลาดกับเมื่อกี้ที่เราได้พาไปชมกับ 2 คันหล่อๆ ด้านหลังเลย และมีเพียงจำนวนจำกัดด้วยนะสำหรับ C43 MG นะคะ ห้ามพลาด วันนี้หมดเวลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจเปิ้ลด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวพาไปชมบูธอื่นต่อไปค่ะ